สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่เมื่อคืนนี่ลั่นกินแกงพี่น้อง ทีมงานเป็นที่กับมาเก็บแล้วพี่น้อง บ่าวตุ้ยกับจอเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ส่วนหน้าครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นงานแรกพี่น้อง งานแรกเลยครับ นี่ครับ นี่ ใหญ่เด้อพี่น้อง บ่น้อยเด้อ ใหญ่เด้อ ถือว่าใหญ่เติบ เดี๋ยวต้องไล่แกะลวดนำพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิพาพี่น้องเบิ่งต่อเด้อพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เริ่มแล้ว เสี่ยวขึ้นรถเลยบ่เนี่ย ฮะ ไอ้บอล ตัวสั่นนี่เสี่ยวขึ้นรถเลยเตี๋ย ฮะ ตัวสั่นเอาขึ้นรถเลยเตี๋ย
ขึ้นเลยก็ได้ ขึ้นได้เลยบ่
เอาขึ้นเลย ฮะ
เอาขึ้นเลยบ่
ได้เลยมา ไอ้แป๋วว่าขึ้นได้เลยเนาะ เบิ่งลวดดีๆ เด้อ เบิ่งลวดดีๆ ใส่อะ เจ้ายกขึ้นสุดละ เอาซ้ำสุดนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปประคอง นี่พี่น้อง นาลงไปแต่อยู่กลางๆ ที่เวทีนี่พี่น้อง บอกให้ล่าไปยกจอใส่เจ้าก็ได้ตัวนั้น แกะรวดรวดไอ้แกะรวดรวดนะแกะไปรวด เก็บสายไปนั่นสายฟงสายไฟเก็บ พูนพี่น้อง ต้องใส่เวลาจักหน่อยพี่น้องเอ้ยพูน เพราะว่าของใหม่ครับ สายไฟสายไฟสายไฟ
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย เอาออกเอาออกเอาออก
ตัวเนี้ยมันยาวนี่ สิได้ตัดครึ่งนี่ ฮะ เพราะว่าตัวนี้หวานี่ ใส่บานพับใส่เด้อ พับเครื่องเอาใส่บานพับเอา ผ้าใส่บานพับ นี่มันยาวนี่ ผ้าใส่บานพับนี่ มันยาวกว่ารถอยู่นี่ ระวังเด้อหล่า ระวังเด้อหล่า ระวัง
ระวังเด้อ ระวังเด้อ
นี่ครับพี่น้อง
จับเด้อ จับ จับ
บักหล่าระวังเด้อลูก เพิ่นบอกลูกนะ ลูกไส้บ่ บักหล่าบ่หยังเอา อันนี้เพิ่นบอกเด้อหล่า เพิ่นบ่ได้ให้เด้อลูก เครื่องเสียงมันดี เครื่องเสียงดัง อันนี้คือบอกกันปกติเด้อพี่น้อง
มือแรกได้ มือแรกได้ หลบเด้อ หลบเด้อ มาจากนี้ก็แล้วไปนั่งพูด
อันนี้มือแรกครับ ห่วงความปลอดภัย อันนี้คืองานแรกเลยครับพี่น้อง
เชือก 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 เอาไปทางเดียวกันเลยแจ็ค ทางหน้าก็ได้ ทางหลังก็ได้ ไปทางเดียวกัน
เอามาทางเดียวกันครับ
เอา ตัวนี้ประกอบ ตัวนี้ประกอบ ทางไหน เอาเด้อ
เดี๋ยวแกะลวดกัน แกะเบิด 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 สายเด้อ สาย สาย เอาออก เดี๋ยวมันขาด โอเคปะ แกะลวดเบิด มั่นใจปะ มั่นใจเบิดก็ไปไอ้
ไปยัง
ลวด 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 ลวดอีก
ขาเด้อ ขาเด้อ ระวังเด้อ
ขาไป ไป ไปเลย
เจ้าของนั่งดู เจ้าของที่เห็นหลายมันตัวทั้งเสย
อันนี้คือเว้ากันพี่น้องปกติครับ อันนี้คือเว้ากันปกติ บ่ได้ผิดกัน บอกแฮงเลยครับ เพราะว่าความปลอดภัยครับ
บีบแตรนะ บีบแตรนะ
เอาครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจกันพี่น้อง กำลังใจกันพี่น้อง โอ้ เป็นงานแรกเนาะ เอา นี่พี่น้อง การทำงานของจอเฮาสิประมาณนี้ครับ แต่ใช้เวลานิดนึงครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็คล่องนะพี่น้องเนาะ ยังไงขอกำลังใจหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอา อย่าลืมพี่น้อง วันที่ 11 ตุลานี้ครับ เนี่ยมื้อนี้ก็ที่ไปเที่ยวกันง่าย ไปตั้งเวทีมื้อนี้ คาดว่ามื้อหน้าสิเสร็จระบบ เสร็จหมดทั้งหมดครับเนาะ อย่าลืมนะพี่น้อง 129 บาทเนาะ ให้กำลังใจกัน แล้วก็ทีมเวทีเฮาใหม่ครับ มาใหม่พี่น้อง บ่แม่นทีมเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ทีมใหม่เฮาพี่น้องเนาะ จังได๋ก็ให้กำลังใจกันครับ วันที่ 11 ตุลานี้พี่น้อง 129 บาท ผู้ใดสะดวกมาก็มาสนามกีฬากลางบ้านแพงครับพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ